ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินเอ่อเอาบรรยากาศแม่สมพรอ่าโทรคุยกันกับอ่าแม่ครู่หอมหวนนะครับเด้อเอามาฟังเรื่องเล่าผู้ใดที่รอคอยอยู่เนาะครับเนาะมาฟังเรื่องเล่าของแม่สมพรเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นมักตัวใดอย่าพลาดเนาะครับเนาะอันนี้แอดมินขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคุยกันส่วนตัวเนาะ ก็เลยตั้งกล้องไว้นะครับเนาะบ่แม่นว่าคุยกับปูตานะครับเด้อคุยกับแม่คู่หอมเนาะตามนั้นนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
จักใบอยู่ ว่าอีกละบาดนี้ผู้ใดก็ได้
เออ
อันว่าแล้วว่าแล้วพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ว่าแล้วก็สิว่าเดะเนาะ
เออ อืม
หาออกมาคือพอหมดบาด
อืม
เออว่า
ว่านี่ว่าเจ็ดเจ็ดขอรอบ่ได้กลับซ้ำ
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเป็นแนวทางจักมันสิมาตัวใด
อืม อืมจักมันสิมาตัวใดล่ะ
อ่า
อืม
เนาะเลขร้อยตัวเนาะ
โอ้ยคันแอดมินฮู้จักนี่ก็สิบ่ได้ว่าบอกผู้ใดเดิพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออหยิบไปก่อนหมู่เด้อวันที่หนึ่งนี่
อันนี้ FC ฝากมาตะเกียบ
เออเอาอย่าแบ่งกันกันไป
อันนี้ก็แม่น
พี่น้อง
โอ้กล้วยตาก
กล้วยครับ นี่รสกรอบเค็ม
เออมาแล้วใครเนี่ยอืม
หรือรสอะไร อ่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืม
เออสักครู่เออมือเมื่อกี้นี่เพิ่งทำพิธี
ครับผม
อัญเชิญเนาะมาเองเนาะ
ส่วนพญานาค
เส้นพญานาคครับผม
ค่ะ เออ
อืมผู้ใด
อ้าวมาแล้ว
แม่สมพร
อ๋อแม่สมพรโทรมานะคะ FC
เอาแม่สมพรโทรมาพอดี
รับสายแม่
อ่าเดี๋ยว
พี่น้อง
สมพร
แม่รับ
อืมฮัลโหล เปิดลำโพง เปิดลำโพง ไหน
แม่ทำไมไม่มีกล้องหน้า
อย่าเปิดไปล่ะเปิดไป
อ่ามาแล้ว
เปิดส้มหนา FC มังลูกว่าคือหยองแท้
อ่าแว่นแล้วแว่น แว่นรถอืม
เหรอเออ
เนี่ยโรงพยาบาลเห็นโรงพยาบาล
เป็นหยังมีแฟนเป็นหมอบ่
อืม เออเป็นนายแพทย์ปะเตี้ย
เป็นเป็นนายแพทย์บ่หรือเป็นนายพุนเทือง
มาเบิ่งคนขับรถ
โอ้มาเบิ่งผัวขับรถ
โอ้
มาเบิ่งผัวขับรถ
แต่เปลี่ยนบรรยากาศละอยู่แต่บ้านแล้วแม่นบ่
อืม
อืม
ออกมาทุกมื้อเลยแม่บ่ได้รีบงอกงอกแงกแงก
อืมดีแล้วล่ะจักหน่อยก็เซาได้เล่มเท่าละวันที่16อืม
อืม
วันที่16รอรุ่นแม่ได้เบิ่งบ่มื้อนี้แม่
แม่ได้แม่ได้เบิ่งคลิปไป
เบิ่งเบิ่งแต่เบิ่งตอนไหนคลิปตอนไหน
มาคลิปว่างเอาพญานาคขึ้นแหม่
ล่าสุดเนี่ยพญานาคมาอีกดิพญานาคมาบ้านเรือนไทยไหม
ไล่สดไล่สด
โอ้ปิดตรงปฏิเสธเห็นไหมแม่หอมปฏิอ่าพอดีมีสายเข้า เสียงแม่สมพรหาย
หามันคนหนึ่งซื้อหาแปด
เอ้า หายไปอีกแล้ว
อ้าวหายไปแล้วแม่สมพร
ได้ยินแต่ห้าแปด
เจ้าหายแล้วแม่สมพรเอ้ย
ได้ยินแต่ห้าแปดเมื่อกี้นี่เนาะ
เอ้า
อ่าไม่เป็นไรตั้งใหม่ก่อน
ได้ยินไปแม่สมพร
ได้ยิน
ได้ยินอยู่แต่บ่เห็นหน้าโอ้ยตัวสิหารหัสพ่อบาดนี้ตาย
เออ โคตรลับอืม
ได้ยิน
เอออันสิได้ไหมอะ
เออ เปิดเต็มเลย
อืมเปิดเต็มจอรวด
เอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
ยับไปถึงไหน
คนโทรเขาพอดี
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
นั่นล่ะบ้านเลี้ยนไทยมื้อนี้ได้ไปเอาพญานาคมาขึ้นอยู่นั่นล่ะแม่อยู่ที่แม่นั่นล่ะ
เออ
เพิ่นผ่านแม่ก็เห็นอยู่ต่อห้อยห้อยพญานาคผ่านเห็นบ่
แม่ได้เบิ่งคลิปบ่แม่ได้เบิ่งคลิปห้อยพญานาคบ่
ท่านได้เบิ่งคลิปไป
เบิ่ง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 
มันขึ้นอยู่บ้านเรือนไทยได้แม่น่ะ
อืมได้เบิ่งแล้ว
โอ้โห สายเยอะมากเลยของ
แม่นยังว่าเป็นสายเขาตึก ICU
มาโยกมาย่างให้หลวงพ่อไหม
จักก็บ่ใช่ไหวตัวนี้แม่
แต่มันบ่มันบ่ได้ยินน่ะ มันต้องเอาใส่หูจังสิเดี๋ยวมันอยู่ทางนอกเนาะมันบ่ได้อยู่ในบ้าน
เออว่าเป็น ว่าเป็นเขา ICU ติว่าเป็นว่าเหตุร้ายเหตุด่วนอีก
แต่เขาแน่ละวันที่สิบหกนี่เดือกกับเขา
เถือกเขาบ่เถือกเขา
โอ้
ทำใจเตรียมใจมันบ่แม่สุพรแต่ว่ามือมือนี้ก็บังเอิญบังเสือน
เขาคิดกับเขา
มื้อนี้มื้อนี้ก็บังเอิญบังเสือนนี่แม่สมพร58เด้85เห็นอยู่อ่างน้ำเด้
อืม แม่น
เห็นอยู่อ่างน้ำ85แหมแล้วก็ขอเลขปู่จุดเลขเป็นหยังคือเป็นเลข5กับเลข8ขวางกันอยู่แหม
อืม
ช่วยกันอยู่เจ้
เป็นคุ้ยกันอยู่
ปกติมันจะขึ้นชัดกว่านี้เนาะแม่ครู่เนาะอืม
พี่น้องเอ้ยก็เสียเขาไปมาแล้วห้าสามห้าแปดห้าเจ็ดเตรียมตัว เขาไม่ขายจ้ะ
ตัวได้ก็ โอ้
ห้าห้า
มันเตะมัน
ห้าสาม
ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
หมดแห้งแล้ว
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยซื้อบ่ได้แม่นบ่
อ่า
คือหาบ่ได้แล้ว
อ่าผู้ใดคือตัวผู้ใดกวดไปแล้ว
อืม
มันผู้ใดเป็นผู้ลักกวดออกมาเหมือนอันหันว่าสิได้พัดเลยเป็นจังซี่เนาะแม่สมพร
โอ้ย
บุญมีแต่กรรมบังอีกละ
มันสิได้บ่ล่ะแม่บ่มีปัญหาขอให้มันมาหาแปดน่ะมีแค่ลอตเตอรี่ก็พอแล้ว
หวยใดบ่ได้ก็ซื้อแล้วเด้ล่ะ
เออ
ก็บ่ย
เออ
อืมห้าแปดแปดห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออ
ก็ซื้อไว้แล้วเด้ล่ะห้าศูนย์หมู่นั่นก็ซื้อไว้แล้วซื้อไว้
ยังบ่ได้จักโตลงได้โตเดียวนั่นละ
ขนาดหลายตัวปานนี้ เขายังกันอยู่แต่ยังยังยังไปเรียกดังยังไปตรงอยู่เตี้ยยังซื้อยากอยู่เพียงได้ซัวปล่อยตัวเดียวลอตเตอรี่ก็หมดเท่านั้นแล้ว
เออเลยคือว่าเจ๊
บ่เห็น
โอ้เขาปล่อยมาซะเนาะว่ะ
อืม
แม่
อ่าหาสามกับ
เขาบอกสามหา
อย่างนั้นสิบ่
กู กูสามก็หา
เนาะ
เออ
หาสาม
โอ
บ่แน่ได้แม่
้
เออเออ
สุพรยกมือขึ้นจังซี่แม่สุพร
หาสามเดือนเขาดังดังอัน
เออ
อันจังซี่แหม่
อันน่ะ
ที่มันว่าให้ส้นกันนะ
แม่นบ่เฮ็ดส้นกันบ่อืมหาตีเอาหั่นล่ะหาเดี๋ยวเพิ่น
เออ
แต่ว่าสองอ่ะสองมือนี่ก็บ่แม่สองอยู่อยู่อยู่วัดโนนจำปาที่แม่ไปมือแรกไปอยู่วัดอุเทพองเราบ่เอาต้นกันนะเราเฮ็ดสามขานะ
เอาตีคิ้วก็ แม่นบ่
โอ
อืม้ มาเบิ่งคักเด้อ
แม่
เออแม่สังเกตเอารถนี้บ่ฮู้จักดอกเพราะว่าเป็นผู้เฮ็ด
สามขา
ผู้พาเฮ็ดเนาะ
โอ
ก็บ่ทันได้เบิ่งของเจ้าของอยู่
้
ขี้ร้ายแล้วก็บ่อยากเบิ่งเด้
สามขานะ
เออเฮ็ดท่าพี่เล่นพี่เล่นหลายผู้เด้อสามหาติแม่บ่ได้ได้ซื้อจักใบ
สามขาซื้อแม่มัน เพราะว่าเสริมกันแล้วว่ารวมสามขาสามขา
อืม
มันน่าเป็นสามขานะสมพรว่า
เพราะว่าเลขไอ้จวนแล้วก็ว่ามาสามอ่ะนะแม่นบ่ล่ะ
อืม
เสียจวนว่าเราว่าสามท้ายก็บ่แน่
มาสามขา มาสามท้าย
อืมเสีย
อ้า ว
เสียจวนว่า
สามท้ายจังไหน
สามกับหนึ่งอยู่ท้ายแล้วว่า
หวานหวาน
เว้ย
กินมาลำไยรัว
วันนี้
แต่ว่าก็บ่
แน่
บ่แน่ดอกแม่
แน่วันแน่งวดนั้นงวดนั้นเจ็ดสุดท้ายออกเจ็ดสองเสยโอย
เจ็ดจะได้
อิหยัง
อันใดก่อนแม่
แล้วงวดนั้นเจ็ดจวนบอกเจ็ดสุดท้ายมันเสือกเป็นเจ็ดสองตายเบิดบอกกัน
เออก็ตายเมื่อแล้วก็กลับเงินตัวซื้อเลขเพื่อสิมั่นใจปานนั้นบ่มีไผนั่งอยู่
ก็ได้ง่ายๆ
อืม
ในหันเนาะ
เออ
เขาก็เสี่ยงเบิ่งก็จักสิได้หมดหลายติก็ย้อนว่ากลับนั่นตัวซื้อ
ตาครับ
อ่า
เลข
เอาสามขาละเอาสามขาละ
ผู้ใดก็อยากได้ตรงๆเหมือนนั่นล่ะมันก็บ่มีเนาะในโลกนี่ตรง
อืม
ถ้าอยากแม่อยากได้ตรงๆก็ต้องขึ้นไปหากูให้แล้วถ้าจะได้ถามพวก
ๆ ถามคักปานใดก็ทั่วเก่าล่ะปู่วันนี้แฮ่งนั่งถามอยู่ผู้เดียวยังบ่ได้อยู่
อืม
ไว้เบิ่งกูสิบาจังไดพอเอ้ย
ถามคู่มือคู่เว้นแล้วก็บอกได้คู่มือละปู่
ขึ้น
ถ้าถามว่าแม่สมพร
ขึ้นไปขึ้น
ฝันดีบ่
แม่สมพรฝันดีป่ะ
เอ๊ะจะว่าที่แรกกับฝันดีอยู่ตอนเอามาที่แรกฝันดีอยู่คืนแรกฝันดีฝันเห็นซากขนาดที่ว่าก้มหัวไหวซากพอ
อืม อืม
อืม
หลังๆมากอะ บ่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 ค่อยจะเต็มร้อยปานใด
อืม
แต่ว่ามันยังบ่ฝันเห็นตกแก่เท่านั้นล่ะ
โอ้
อืมพระเฮ็ดเฒ่าแก่ย้านหลายติแม่ถอยติถอยดีกว่าติได้เลขบ่ได้ก็บ่ถูก
เออ เออ ถ้าถ้าฝันเห็นเฒ่าแก่แล้วสิบอกญาติโยมเบิดล่ะพากันไป
อืม เออ
บอกญาติโยมหมดแต่ว่าญาติโยมถือแต่ว่าสมพรบ่ถือผู้เดียว
อืม
แต่เขาบ่ฝันเนาะสมความฝันกับพิษอยู่ผู้เดียวจ้ะ
อืม อืมมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
แม่ยายแซ่บเวอร์แม่ยายแซ่บเวอร์ระเบิดบ่รู้อยู่
เป็นหยังอีก
อยากมาบ่
ระเบิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วระเบิดไปหากูระเบิดอยู่หันล่ะเออแล้วก็แม่แล้วแล้วลูกสาวหล่ามากูให้หยังไปล่ะ
อืม ลูกสาวหลานมาเพิ่นมาฟ้าวๆแต่แม่เพิ่นเอาเงินมาร่วมบุญนำ
อ้าว เพิ่นก็ไปติ
เพิ่น
พอเพิ่นไป
เอาเอาแล้วแล้ว
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาหอแมันบ่
แล้ว แล้วเพิ่นบ่ได้คุยกับกูหรือ
เพิ่นบ่ได้มาหอ
บ่บ่เพิ่นมาด่วนๆมาบึดเดียวแม่นี่
เพิ่นบ่ได้มาหออืม
บ่ได้มาหอเพิ่นไปเพิ่นร่วมพุ่นแม่แม่มัน
เพิ่นเพิ่นอยู่วัด อยู่วัด
เอาด่วน
เอาแม่ท่านในเมืองคลิปอันเชิญปูพญานาคบ่อิดซีรี
ได้ยินบ่นี่แม่
ข้างแล้วไออาดหลัด
ข้าง
อาการหนักอีกแล้ว
ประกาศหนักอีกแล้วแม่สมพรตึกเขาตึกไอซียูอีกแล้ว เมียดเยรีอะไรแม่สมพรแม่เด้อ
อืม
เคยได้ตัวใดเคยได้ตัวใดกับตัวนั่นล่ะ มันได้มัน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 ได้ตัวแรกนี่แล้วเราก็
อืม
เคยได้ตัวใดกับที่มือนั้นเกียบกับเขียนมาเจ็ดศูนย์ของแม่
เป็นคนบอกคิด
เจ็ดศูนย์แหละเนาะ
สมพร
อืม
นั่นละ
อันนี้แม่นบ่เกียบ
แต่ว่าแต่ว่าแปลกใจตรงเนี้ยไอ้
อืม
ตรงไหน
ท้ายรถบักขุนถึงบอกไข่บักขุนถึงไปไปขันน็อตไปแน่นแน่นๆมันก็แน่นเอาลวดไปมัด
อ่า
เอาลวดไปมัดแล้วก็ให้เอาตอกไปมัดมันก็มัดหลายเทียมคือจะให้แน่นติ๊กคักแท้มันว่าสิบ่ออกก็ได้
อ่า
อืม
เออ แล้วแล้วแล้วที่นี่เราเราบอกว่าขุนถึงน่ะนอนก็นอนโกดอยู่ข้างล่าง
อืม
ถ้ามันเวลาเขาโกรธขึ้นมาน่ะก็ฟังเขาแน่ให้ฟังเขาแน่โกรธขึ้นมาเพราะแม่นอาบแดดเด้อจริงเลย เพราะว่าฟังเขาแน่เขาโกรธขึ้นมาน่ะ
จัง
เขาโกรธขึ้นมา
เขาโกนคืนมา
เพราะว่า เออ เพราะว่าขุนถึงน่ะมันนอนอยู่ข้างเตียงอีหลีในเรื่องจริงแล้วนอนแล้วก็นอนทั้งเตียงกันสมพรแล้วสินอนอยู่ข้างเตียงแล้วปวดหลัง
นอนอยู่ใต้เตียงติแม่
โอ
บ่นอนเทิงเตียง
้
โอ้
ติผัวเมียนอนเทิงเทิงผัวนอนข้างล่างนี่
ย ปากตาเห็นเลย
แล้วว่าเบิ้งกับเบิ้งบักขุนถึงแน่เด้อมันโกรธขึ้นมาน่ะน่ะเบิ้งมาแน่เขาโกรธยังไงโหเก่าโหเก่าแต่ว่า
เออ
เสียงโกรธนี่ ความเสี่ยงพันว่า
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายติแม่
หกเก้ามีความเสี่ยงพันว่า
เสี่ยงใน
เออ
มีความเสี่ยงในการลงทุน
เออ
เออบ่แม่นเราจะให้เอาหาแปดกับต้นสมพรก็มานั่งคิดอยู่สองมื้อเลยเด้คิดแต่ว่าเราเสียว่าให้ฟังเขาเนี่ยเขานอนอยู่ข้าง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 น่ะเขาสิโกนขึ้นมาน่ะอ่าถ้าฟังเขาแน่ว่าสั่นมันฟังแล้วเป็นหกเก้าผันว่ามีความเสี่ยงและโกนบ่คิ้วระวังนะผันมาแล้วแล้วให้ไปเบิ่งหยังไรโกนขึ้นมาบ่แม่นเราจะให้เอาหาแปดขึ้นเทิงนี้
อืม
อื
ก็เอ้าพวกนี้ก็ซื้อหาบะบนล่างนี่แหล้วเนาะแต่ว่าสิเข้าบนล่างบ่
ม อืม
เนาะ
เข้าแล้วเราก็ต้องซื้อไว้ล่ะแม่เอ้ย
ที่ ที่นี่แม่สมพรมาหมดบ้านสมพรมาสัญญากับเราใหม่เด้
อืม
บอกว่าพอ ถ้าลูกถือรางวัลที่หนึ่งใบเดียว ลูกจะซื้อรถตู้ไปให้พอถือสามใบก็ได้รถตู้คันเดียวถือห้าใบก็ได้คันเดียวถือใบหนึงก็ได้คันเดียวนั่นแหละว่าแต่ว่า
อืม
มาเบากับเราเด่นมาเบาเบาเปื่อยๆนี่ซื้อไปให้แท้ๆว่าจะถือรางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าถืออันอื่นบ่พอบ่เอาไปให้เด้พอว่า
อืม
ใบเดียวก็เอาไปให้ได้ดีว่าเบิดก็เอาไปให้กันยังว่าบอกเราอยู่แล้วมันว่าอย่าลืมสัญญานะพันว่า
อย่าลืมสัญเออ
เออ บ่แม่นมันสิออกข้างเทิงแต่แม่ลอตเตอรี่นี่ออกก่อน
อย่าลืมสัญญานะอีนางสมพรแล้วยังไง
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าลืมสัญญาเสียก็บ่เหลือกางเกงก็บ่เหลือเหลือเหลือชีวิตห้างห้าง
เหลือเหลือจะซีไปทางห้างใช่
ว่า
เหลือแต่ชีวิตห่างๆบ่เอาเข้าไป
ชีวิตห้างห้างก็สิไปนอนอยู่กับปู่พุ่นล่ะเจ้าหนี้มันหลาย
เออ
อ๋อมีเลื่อนรับรองอยู่นี่นี่ห้องนี้แหละห้องแม่สมพรนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่
บ่ไก่ปูอีกล่ะเราบ่อยู่ไกลปู่เราบ่อยู่เป็นตาอยู่ดอกแม่สมพรอยู่ติดกัน
เออ
สามตัวก็ขึ้นเทิงก็แม่ก็ใส่สามรถแล้วแม่เอ้ย
เออก็เอาสามตัวตรงๆโลดตัว
อ่า อันป้ายท้ายรถเลยก็ใส่ไปรถอะรับหูรับตารถ
อืม ตรงๆ
ห้าห้าแปดเนาะ
ห้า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 แปดไปเลยสิ
ครับผม
อืม558 ไปโลด758ไปโลดแม่น
อืม
อืม
บ่
แม่ก็เอาไปใช่แม่
อืม
เอ่อสองตัวก็
จั่งว่ากันตัวติ
เออสองตัวเพิ่นเพิ่นว่าเคยได้เท่าไหร่ก็
อืม
นั่นเคยเคยได้เจ็ดศูนย์
อืม
เออก็บ่แน่เดะล่างแม่ล่าง70ก็บ่แน่
เคยได้รางบ่เคยเคย เคยได้ลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์เนาะงวดนั้นเนาะ
บ่แม่นสมพรเราได้คักตอนเราได้70เราได้คักอืมเราได้หลายล้านตอนนี้ล่ะ
นั่น นั่นแล้วเคยได้เนาะ
ที่เราได้ที่แรกๆเรามาขอปู่นี่ล่ะ
อืม
มันทั้งบนทั้งล่างบ่ล่ะ
บ่แล้วถ้าถ้าฝันเห็นพ่อมหาเฮงยางสากไป
อืม
ถ้าว่าตายโดนแล้วบ่ฮู้ตายเมื่อใดถ้าว่าเกิดพ่อปีก็ได้หลวงว่าเกิดพศเจ็ดศูนย์
อืม
นั่น
ครับ
สองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ้ 470บ่แม่น570ติแม่
อ่า
สี่เจ็ดศูนย์
ครับผม
เหยียบเหยียบถือบ้านเลขที่อีกล่ะ
อืม
เออ
ก็วนๆเวียนๆอยู่คือเก่านั่นล่ะ
ถ้าว่าถ้าว่า เจ็ดศูนย์แต่สำคัญน่ะเจ็บล้อตับเหรียญหาสิบตังค์ไปใส่กระป๋องไว้นั่นแหละ
อืม
อืม
เอามาให้กับเติมให้เราได้เมื่อคืนกับค่าเช่ารถปูเด้
มันคือตอบคือตอบมาถึงแล้วว่าติ
อืม
มันมีหลายรางวัลคือว่าเนาะลอตเตอรี่เนาะ
โอ้ย ปวดหัวแต่เรื่องเดียวนี่ละสิเอาไปไว้ใส่หาแปด
ไว้ในกระเป๋าซื้อแล้วไว้ในกระเป๋าเก่าแล้วแม่
ให้มั่นใจว่าซะเด้ผู้ว่าน่ะ
อืม
เออมั่นใจตัวเอง
อืม อืม
ก็มันก็มันมั่นใจตัวเองเหรอว่าจังไหนคุณแม่
โชค โชคไผโชคมันมั่นใจมั่นใจในตัวเอง
อืม
จำบ่ได้ล่ะ ให้มัน
มั่นใจตัวเอง
เออ มั่นใจเจ้าของ
แต่ว่าทุกทีถ้าว่า เอาแล้วบ่แม่นเราสิเว้าไปสอยไปเด้เนาะ
อืม
อันนี้เราบ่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 ว่าจังไดแหม
เราเสยอยู่ว่าติ
เออ เราเสือเราเราเราบ่มาแย่ไข่มดแดงเด้
แล้วคือว่าอีนางสมพรก็ได้แล้วเราคือเว้าจั่งซี้ล่ะปู่
อืม แม่น
เนาะ
อืม
ยำ
บ่แน่แหล้วเนาะแม่
เพราะก็บ่ถามให้แน่น่ะเจี๊ยบน่ะเวลาอยู่เวลาเราเว้า
ถามยังล่ะแม่สิถามให้ถามยัง
ถามว่า ไอ้
เขียนไว้เออ
ไอ้ไอ้ท้ายทะเบียนรถมัดแน่นตั้งสามแน่นนั่นก็มันก็อยู่คักแต่ปูว่าซั่นก็
ที่ได้เขียนไว้มันลืม อันไหนก่อนแม่เอาไม่รู้
มัดตั้งสามอัน ว่าทั้งทั้งใส่น็อต
รถป้าย
ทั้งมัดลวด ทั้งขัน
อืม
ทั้งขันอีหยังนะ
ค่ะทานท้ายรถ
เออ มันอยู่มันอยู่คักแล้วแต่ปูคือมามัดคักแท้ย่านมันหล่นสิ
เออ
คือย่านมันหล่นมันสิอยู่
อืม
อืม
ถึงบ่
ย้านท้ายหล่นติ
อืม
เออยันแล้วยันมัน
เออแล้วย่านไทยแล้วแล้วย่านแล้วย่านมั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 นสิมันบ่แน่นแล้วว่าแล้วให้ขันไว้ตั้งสาม
อืม
มันจำไม่ได้ดอกแม่ย่ามอยู่ทั้งหัวเดี๋ยวจะให้สายตรงดีกว่ามันใครเสียนั่น
อืม
เพิ่นว่าเอาน็อตขันดีๆอ่า
อืม ย้านมันหล่น
อ่าน็อตขันดีๆแล้วคันบ่มั่นใจเอาลวดมัดไว้อีก
อ๋อ
อ่าสองต่อสามต่อเลย
มันเนี่ย เอาแน่นๆเลย
อ่าบ่ให้มันเหี่ยบ่ให้มันหล่น
เอาบ่ให้มันหล่นมันสิอยู่ลางได้บ่มันบ่อยู่เทิงพุ่นบ่มันบ่ให้มันหล่นย่านมันหล่นแหม
อ่า อยู่เทิงแต่แห่งแขนคักแม่เอ้ย
แม่นเลยรางวัลที่หนึ่งตอน
เออ
เออใบเดียวก็ได้กูบ่ต้องฮอดห้าใบดอกใบเดียวก็ได้ห้าห้าแปดมีหลายอยู่
เออ
อืม
อืม
มีมีแต่มีเบิดทุกหลักกันแหละ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าค่ะ
เออ
ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามีเกียรติเท่ากันบาเลยออกอันใดก็ออกมาหมุนอันใดก็หมุนอย่ามาหมุนถือคลอพอดีเด้อ แล้วก็จะเป็นเจ๊สมพรแต่ว่า
เออซาครบครบรถแม่เอ้ย
อืม
อืม
มันเฮ่เนี่ย
อืมมีดวงแล้วเหรอปูปูไว้ทักไว้แตัดดวงก่อน
แม่ แม่ก็ขึ้นไปหาปู่มันแล้วซะไปหยังเงิน
เอามาถึงเวลา
อยู่เลื่อนไทยอยู่เลื่อนไทยแม่แม่
บ่ทันขึ้นไป
อืม
เขาเด็กหน่อยเขาบ่ทันเฮ็ดหยังแล้ว
เรื่องไทยมัน
เออ
ฮะ
เขาเฮ็ดกับเขาวอยู่
อืมมือแรง
มื้อแลงพุ่นละ
แม่สิคุยกับปูซะอยู่บ่มือแรง
พ่อกระเทิน
เออ
บ้านจังไหนก็
แม่มักตัวไหนก็แม่มักตัวไหน
อืม
เออ
เอาก็มักตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้มักตัวเดียว ยืนยันคือเก่าอืม
อืม
ยืนยันแปดห้าห้าแปด
อืม
ว่าหาแปดตัวเดียว
ห้าแปดตัวเดียว
เดียวถึงหรือเดียวล่างเท่านั้นละ
โอ
อันนี้เราไปหาซื้อแปดห้าแบบนี้
้ อืม
อืม
กันไหนมันก็บ่มีและล่ะแม่ตอนนี้น่ะ
อืม อืม
โอ้
แห้งแห้งแห้งว่าเขาปล่อยมันจากกันอีกแห้งบ่มีเลยบัดนี้
อืม
อืม
เขาปล่อยมันจากกันอีกแล้วซาดเลย
อืม อืม
มื้อวานนี่ฝันเกี่ยวสามคน
อ่าหมู่บ้านนี้
เด้อแม่เด้อ
หมู่บ้านนี้อ้อนมือที่อันว่านบ่
ว่าน
อัดคลิปแม่สมพรตอนเช้า
อ่า
บ้านนี้ไปฮอด วัดป่าโน่นจะป่าเจวันกับฝันเห็นหมาแห้งอีก
อืม
ตกแรงมา
เสียจวนมาเนี่ย
อ่าห้อยพญานาคขึ้นบ้านเฮือนไทยเสียจวนตรงริ้วมา
เออ
ตรงดิ่งไปที่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดสองไปว่าฝันเห็นมหาแห้งอีกแม่
เออ
สามคนในคืนเดียว
เออ
แปลกมันผิด
แต่ว่าขี่รถนั่นละขี่รถขี่รถปูแหม
เออมันสิ
เสียจวนฝันน่ะ
มันสิไปกันแล้ว
ขี่รถ
ขี่ขี่ม้าแดงปูหอขึ้นท้องฟ้าพุ่นเด้อ
เออ ปูถามให้เราเด้เมื่อคืนนี่เอาคำตอบน้ำปูเลยแม่เมื่อคืนเนี่ยปูก็ถามให้เลยมาหาเองอ่ะเช่ารถปูเท่าไหร่
อืม
ห้าสิบบาท
อ๋อ
เพิ่นก็ยังบอกว่าเด้
เออปูเป็นคนถามให้แล้วเด้
อืม
อืม
ห้าสิบบาท
เออก็จังว่ามาหาเฮียงกันเช่า50บาทเออ
เออ
ได้เรายังว่าอยู่นี่จังได๋ได้ไปวาง
อืม
เก้าห้า
50บาท สิมาขี่รถพ่อเหรียญได้จังไดแล้วว่าขี่รถหอเหินเดินอากาศอยู่ขี่ฟรีบ่ได้ต้องจ่ายแล้ว
เก้าห้า
อืม
ว่ามาหาเฮียงต้องเอาค่าเช่ามาว่าซั่น
เออ หาแบบบ่ได้ตั้งตัวเด้อน่ะ
อืมเนาะ
อืม
เอาเอาใส่จานมา
แปลกกูดีเนาะ
ว่า
พร้อมเลยเพิ่นว่า
แต่ว่า
มีอีหลีไป 50
แต่ว่าเห็นยอดกฐินได้แปดห้าศูนย์มีแต่คนจะเอาแต่แปดห้าห้าแปดห้าศูนย์มาพากันเหลียวเบิ่งเนาะ
อืม
เนาะ
ขนาดออกตรงตรงท้ายแท้ๆเนาะ
อันแล้ว
บัดนี้มาหาเฮียงมีเงินไป50อีหลีใส่จาน
บ่พากันเบิ่งเลย
อืม
เออ
บ้านยังถีบก็ลอยอยู่หั่นน่ะบัด50 ยัง
ยังบ่พากันเอาอยู่ยังว่าจะไปตีใส่แต่แปดห้าก็ห้าแปดแต่คนมันมักเนาะ
เออ
ห้าศูนย์บ่พากันเอาสมพรก็ ฝันแบบว่าเอาเหรียญหาสิบตังค์ใส่กระป๋องน่ะจะสิล้างออกว่าซั่น
อืมนั่นเห็นบ่ 50 ตังค์เราก็ฝัน
อืม
อ่า
ถ้าว่าจะล้างออกเออเนาะจะล้างออกมันดับจะล้างออกแซ่มันแซ่มันไงแซ่มันล้างง่ายๆว่าซั่น
อืม
อืมมันก็ล้างออกมันก็ออกกันล่ะเรียกบ่รู้จักว่า50สิอยู่บนหรือล่างเท่านั้นล่ะ
ยังบ่พากันอยากได้ หาศูนย์จะเอาใส่ล่ะ จะเอาเทิงหรือจะเอาล่างล่ะบัดนี้
อ่า
ว่าเพิ่นซื้อบวกกันเลยแล้ว
เพิ่นบอกไว้ว่าเป็น
ได้นำกันโลดแล้ว
บวกกับฮู้อยู่คันจะเอานั้นคันเปลี่ยนใจมันเป็นหาศูนย์บ่มันบ่อันแม่หาแปด
มันบอกว่ายังไงมาเอง
อืม
ให้มันลอยน้ำไปซะเป็นหยังสั่น
จังว่าบ่รู้คือกัน อันแล้วแล้วแต่พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อบาดนี้แม่เอ้ย
เออ พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาดูค่ะ
เออบอกกันบ่ได้ เพราะว่าบาง
เออ
อืม
เที่ยบางที่เราบอกไปหาเกิดเพิ่น
อืม
เออ
ซื้อถูกแล้วแม่นบ่เราไปเว้าแล้วซะไป
เออ
เออ
ขวางมันลาภเพิ่น
เออ ขัดขวางลาภเพิ่น
สมมุติว่าแม่สมพรบอกถูกแล้วแม่นบ่หาเที่ยไปเว้าว่าบ่แม่นบ่แม่นแม่จั่งซี้
อืม
เออเลยไขว้เขแทนที่ว่าสิได้เงินล้านได้เงินร้อยบาทบ่เป็นท่าดอกเด้
เออ
บ่อยากไปขัดลาภเพิ่นเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
เอ๊ะงวดนั่นหาศูนย์มันออกถึงออกลางมันออก มันออกถึงตัวสมพรซื้อลางเนาะแม่เนาะ
แม่น
งวดงวดหาศูนย์งวดนั่นนี่ที่เงินคนเฒ่าอะ
ว่ามันสิกินก้อนหมู
เออแม่นอีหลีเนาะ
เก้าเก้าแบ่งคนละครึ่งสมพรซื้อลางมันแลนแต่แรกไปออกถึง
อืม แม่นแม่นมันแล่นขึ้นบนนั่นน่ะ มันงวดนั้นมันแม่น350บ่
เอ๊ะมันออกไปยังหาศูนย์บ่หูนะแม่
แม่ บนนั่นล่ะแม่ไปเรียนล่าง
ทีนี้โตก็เอาลางซะไปหยังเทิงมันออกแล้วพุ่นล่ะ
อืม
แล้วแต่สิเฮ็ดหม้องนั้น
เอาสรุปแล้วกับห้าห้าแปดเนาะแม่เนาะห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แม่สมพร
อืม อืม
มักหลาย
เจ็ดศูนย์จะลืมนะแม่
เออเจ็ดศูนย์ก็อย่าลืม
อืมแม่นผู้อื่นก็บ่บอกเด้น่ะ
อืม
แม่นแม่น
ง่าผู้อื่นบ่บอกเด้เจ็ดศูนย์นี่
นะ
เออ
ฝันเกี่ยว เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้เพิ่น
อืม
อืม
อ่า ที่ว่าแม่ฝันเห็นน่ะผมบัดโต
เออลืมส่งให้เราเมือง
สิแม่นผู้เดียวกันบ่ติ
โอ้มันมีมันไม่มีภาพ
อืม
จะได้ไปฝันเห็นเพิ่นน่ะ
ผม ผมยังว่าเงินอยู่เอาแม่สมพร
มันไม่มีภาพแม่
ฝันจังไดคือไปฝันจังซั่นนะ
อืม
เจ็บว่ามีภาพพ่อมาหาเอง
ฝันฝันว่าอยากไป
มันไม่รู้หุ่นลูก
บ้าน
มันจะใส่หุ่นที่ในเพจมันมีเพราะว่าเพิ่นเสีย
อยากไป เด็กบ้านพ่อมหาเฮงแกนี่ฝันว่ามันบ่มีหยังแล้วเด้ว่าสั่นว่า
ครับ อืม
มันมีภาพ
อยู่หันมีแต่ของเก่าๆ
เขาบ่ได้เก็บไว้ในเครื่อง
เอาของเก่าๆมันก็หาศูนย์ตัวของเก่าๆอ่ะ
แจ้
หาศูนย์เจ็ดศูนย์ก็มีแต่ของเก่าๆเนาะ
70แม่น
เป็นเก่าๆเป็นชิ้นเป็นยาแล้ว
70 ก็บ่เอะใจคนเรา
ยังบ่หนักใจยังมาว่าเหรียญหาสิบอยู่ในกระป๋องแช่ไว้ตั้งสามกระป๋อง
เออเห็นมาลูก หาเจ็ด หาเจ็ดศูนย์มันเลขที่มันออกเสียเนี่ยมัน
บ่ให้ออกโลด 70
นี่มันออก
อืม
น่ะมันเน่าแต่โดนแล้ว
เนี่ย
แช่ไว้สามกระป๋อง
งวดนี้เราบ่บ่ท้วงว่าเน่าดอก
อืม
เนาะ
บ่ปากเลยว่ามันสิออกสู
เออ
70ยามสิออกซะแท้บ่ปากเลย
เออบ่บ่บ่เว้าถึงเที่ย
เมียด
เออ
เออ
จะบอกแค่เดียวเท่านั้นเด้
บอกแล้วแล้วเออบอกแล้วแล้วเลย
เออบอกแต่แม่สมพร
อืมอืม
อืม
เจ็ดศูนย์
อืม อืม
ห้าศูนย์
อืม
ห้าแปดอย่าไปทีมใส่แบบเนี้ย